สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมกำลังจะเดินทางไปเชียงใหม่นะครับ ก็เป็นทริปไหว้พระอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะกลับไปอยู่ใต้ถาวรนะครับ วันนี้เดินทางด้วยบางกอกแอร์เวย์สนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าช่วงนี้ airport ในช่วงที่เปิดมาแล้วหลังจากโควิดนะครับ เราสามารถเดินทางภายในประเทศได้นะฮะ แต่ก็จะมีขั้นตอนของทาง airport หลาย ๆ อย่างให้เราต้องทำนะครับ แล้วก็จะบอกว่าที่สุวรรณภูมิอะโล่งมาก โคตรว่างอะเดี๋ยวให้ดู สำหรับในช่วงนี้นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาถึง airport แล้วใช่ไหมครับ หลังจากที่เราเช็คอินอะไรเรียบร้อยแล้ว มันก็จะมีเอ่อก่อนที่เราจะเข้ามาข้างใน gate นะฮะก็จะมีจุด checkpoint ที่เราจะต้องโหลดแล้วก็กรอกข้อมูลนะครับ ให้กับทางสนามบินนะครับ เพื่อเป็นการเอ่อจุดคัดกรองนะครับสำหรับช่วงที่ยังมีโควิดอยู่นะครับ ก็ใช้ตรงนี้ ก็คือแทบจะไม่มีคนเลยนะครับ ก็เป็นช่วงที่ทุกคนน่าจะอยู่บ้านกัน แต่พอดีว่าเอ่อผม plan จะกลับใต้ใช่ไหมก็เลยว่าจะไปขอพรไหว้พระที่เชียงใหม่ก่อน สักหนึ่งครั้งก่อนที่จะกลับบ้านนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันที่ gate แล้วก็เจอกันที่เชียงใหม่ ก็สำหรับใน Lounge ของ Bangkok Airways นะครับ ก็ยัง Lounge ก็เปิดปกตินะครับ เพียงแต่ว่าไม่มีการเสิร์ฟอาหารนะครับ เราสามารถใช้ boarding pass นะครับในการแลกเซตชุดอาหารได้นะครับผมเอ่อแต่ว่าผมไม่ได้กินนะ เพราะว่ากินข้าวมาแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศใน Lounge ตรงนี้ ก็ทุกคนก็กินข้าวกันเงียบๆ ผมรอเวลาขึ้นเครื่องอย่างเดียว เดี๋ยวไปกินที่เชียงใหม่แล้วกันเนาะ ช่วงนี้นะครับ จุดเอ่อเอ็กซเรย์กระเป๋านะครับ ก็จะจัดการให้อยู่ในเอ่อที่เดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเช่นเอ่อ Concourse A เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ เอ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เนี่ย จุดเอ็กซเรย์กระเป๋าก็จะอยู่รวมกันที่เดียวนะครับ ก็คนอาจจะเยอะนิดนึงนะครับ ตอนเอ็กซเรย์กระเป๋านะครับ แต่ก็โอเค ถึง gate แล้วนะครับ โล่งมากแต่ไฟเต็มนะ ก็ที่นี่เลยกลายเป็น airport โล่งๆนะครับ ไม่มี ร้านอาหารมากนัก คนก็ไม่พลุกพล่านมากนัก ก็ถือว่าเป็นการเดินทางแบบเงียบๆ สบายๆ เจอกันที่เชียงใหม่เลยนะครับ บอร์ดละ โอเคครับ ในทุก flight ของ Bangkok Airways ใช่ไหมครับ พอบอร์ดขึ้นมาแล้วนะครับ ลูกเรือก็จะแจกเจลล้างมือด้วยนะครับ กดให้ด้วยเลย โอเค บอร์ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ อืม ขึ้นเครื่องมานะครับ แอร์โฮสเตสก็จะมีทั้งเช็ค boarding pass แล้วก็แจกเจลล้างมือใส่มือให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการรักษาความปลอดภัยความสะอาดบนเครื่อง นะครับ ยอดเยี่ยม Bangkok Airways โอเค สำหรับเวลา deplane นะครับผม ของบางกอกเขาก็ให้ลงทีละห้าแถว นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นการ เอ่อ เว้นระยะห่าง ตอนลงเครื่องนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากจะลงก่อนก็อยู่แถว หนึ่งถึงห้า ก็ไล่ไปทีละห้าแถวนะครับ เมื่อสักครู่ผมนั่งมาแถว ยี่สิบสอง เพราะฉะนั้นลงเป็นแถวสุดท้าย ถึงเชียงใหม่แล้ว ถึงเชียงใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูที่พักของผมวันนี้นะครับ ชื่อบ้าน โป่งน้อย บ้านข้างหลังนี้ เดี๋ยวพาเข้าไปดู เป็นบ้านเล็กๆ ต้นไม้เยอะมาก น่ารักมาก หน้าบ้านนะครับ มีม้านั่งแล้วก็ต้นไม้ โอ้ ชอบจัง นี่นะครับ คือบ้านหลังเล็กของผมนะ ไปเข้าไปดูข้างในกัน เมื่อกี้จริงๆหลงทางนิดหน่อย แต่ว่าเข้าบ้าน พอดีเอาของเขามาวางไว้ละ นิดหนึ่ง เข้าบ้านมาปุ๊บนะครับอ๋อ นะครับ เป็นเตียงเลย ก็มีห้องรับแขก นะครับ แล้วก็เข้าไปข้างใน นี่คือ ว้าว ก็เป็นเตียงนอน แล้วก็ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ นะครับ น่ารักมากเลย หลังบ้านก็เป็นครัว เป็นครัวจริงๆนะ ครัวแบบทำกับข้าวได้อะ ดูดี ชอบ ชอบมาก I love เชียงใหม่ฝนตกอ่ะ วันนี้เชียงใหม่ฝนตกนะครับ ก็คงไม่ได้ทำอะไร อยู่แค่ในบ้านนี่ก็ happy มากแล้ว บ้านผมตอนกลางคืน อยากมีบ้านแบบนี้ ก็สำหรับคืนวันแรก ที่เชียงใหม่นะครับ เอ่อ เอาจริงวันนี้ไม่ได้ทำอะไรก็เพราะว่าฝนตกนะฮะ แล้วก็ รู้สึกชอบบ้านหลังนี้มากเลย ก็เลย อยู่แต่ในบ้าน อยากมีบ้านแบบนี้มากๆ เป็นบ้านหลังเล็กๆ แล้วก็มีต้นไม้เยอะๆ อืม ไม่รู้ดิ บอกไม่ถูก มัน มันน่าอยู่ แล้วก็ สงบมาก บ้านนี้ไม่มีทีวี ไม่มีอะไรเลยนะครับ มีแค่เตียงนอน แล้วก็ห้องน้ำครัวแอร์ เอ่อ ที่นั่งมานั่งหน้าบ้าน มีแมวตัวเล็กๆอยู่ข้างนอกสองตัว ก็ตรงข้ามวัด อยู่ซอยตรงข้ามวัด เงียบ สงบมาก อยากอยู่นานๆ คืนนี้แค่นี้แหละครับ พรุ่งนี้ผมจะไปไหว้พระ บ๊ายบาย